อืม ก็กลับมาอยู่ในช่อง turkeyแอน อีกแล้วนะครับ สวัสดีทุกคน วันนี้ เอ้ย พูดไปแล้วนี่หว่า อืม กลับมาอยู่ในเกม เกม Dash งั้นเหรอ โอเคนะ วันนี้ผมเล่น map อะไร ด่านอะไรอ่ะ ผมไม่รู้ ผมหาไอเดียอะไรยากๆเล่นแบบนึงนะ เออ ไม่ใช่ เออ ผมจำได้ละแป๊บนึงนะ ตอนนั้นที่ผมกำลังเล่นเกมอยู่ใช่ป่ะ แล้วก็มีเพื่อนแชทมา เขาบอกให้ผมไปลองเล่นด่านนั้นดู และนี่คือด่านที่เขาให้ผมเล่น ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรการทรมานผมนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน งั้นก็ไปดูกันเลย จะรอดจะร่วง
I wanna know what is to tell you I
เล่นก็ไม่ผ่าน แต่เปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มเร็วมาก
wanna know what is to tell you I like you.
<laughs> โคตรทรมานเลยอ่ะ
What is to tell you
อืม
I wanna know what is to tell you I like.
ผมว่ามัน ไม่ชอบตัวนี้เลย โอ้ย
I wanna know what is to
ชวนเพื่อน ผมอ่ะ คนรู้จักอะไรผมเองยังไม่รู้เนี่ย
I wanna know what is to tell
อ่ะ ตัวนี้ได้ไหม ได้เหรอ โอเคไม่ได้
I wanna know what is to tell you
น่าจะได้เออ อ่ะแลกแลกอะไรอ่ะ
I wanna know what is to tell you
อันนี้ผมจะผ่านไปที่อื่นไหมอ่ะ
I wanna know what is to tell you I like.
นี่ผมตามไปหกสิบเก้ารอบแล้วเห รอ ไม่ถึงเจ็ดสิบแล้วอ่ะ
I wanna know what is to tell you I like you.
ผมจะรอดไหม เนี่ย
I wanna know what is
ขึ้นไม่ขึ้นไม่ได้ด้วย
I wanna know what is to tell you I like.
โอ้ด่าน
I wanna know what is to tell you I like.
ไม่น่ารัก เลย
I wanna know what is to tell you I like.
อืมผมผ่านได้จริงๆใช่ไหม
I wanna know what is to tell you. I wanna know what is to tell you I like.
เงียบเขาเงียบเขา พยายามผ่านแล้วนะ โอ้ เหตุผลที่ผมหายไปสองวันหนึ่งขี้เกียจ
I wanna know what is to I wanna know what is to tell you I like.
และสองแบตไม่มี
I wanna know what is to tell you I like you.
นี่ขึ้นมาเฮ้ย ได้ได้ได้ เฮ้ยอ้า <laughs> ไปไงอ่ะ
I wanna know what is to tell you.
อ่าเมื่อกี้ผมขึ้นไปไง
I wanna know what is to tell you I like you all the time.
ว่าผมไปหางานง่ายกว่า เยอะ มาดิมาดิ มาดิ มาดิ มาดิ
Whoa, whoa.
โอ้ ร้องไห้ซะด้วย
What is to tell you I like you all the time. Whoa, whoa.
ร้องไห้ ร้องไห้ไปเถอะ เบื่อ
I wanna know.
อืม
I wanna know what is to tell you I like you all the time.
ผมไม่ต้องไปทำงานอีก
Whoa, whoa.
มาดิ ลง
I wanna know how.
อะไรอ่ะ ไม่รู้
I wanna know what is to
อ่ะ ผมไปทางนี้ง่ายกว่า ผมคิดว่านะ
I wanna know what is to tell you I like you all the time.
ผมจะแค่รอบ เดียวแล้วผมก็โดด งี้ดีกว่า ทางนั้นมันภัยพิบัติเกินไป
Whoa, whoa.
ไม่เห็นน่ารักเลย
I wanna know.
อื ม
I wanna know what is to tell you.
มันมันจะจบตอนไหนอะ ผมขอร้องให้จบตอนเนี้ย
I wanna know what is to.
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยยังไม่จบเลยเหรอ
I wanna know what is to tell you.
เอาจริงใช่ปะ
I wanna know what is to tell you.
สามสิบเอ็ดรอบผมเอาจริง
I wanna know what is to.
ดิ ผมตายสามสิบสองรอบแล้ว ทำไมมันเร็วจังวะ
I wanna know what is to.
ผมเผลอกดนั้นด้วยอะ
I wanna know what is to tell you I like you all the time.
ผมจะ โดนลิขสิทธิ์ไหม
Whoa, whoa.
มาดิ มาดิ โอ้ย
I wanna know what is to tell you I like you all the time.
ผมแค้ น
I wanna know what is to tell you I like you all the time.
มา มาดิ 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 อ่ะ เอามาอ่ะมา
Whoa, whoa.
มากระโดด
I wanna know.
กระโดดไม่ติดอ่ะ
I wanna know what is to tell you I like you all the time.
ว้าทุกคนเห็นผมเลยโคตรกากเลย
Whoa, whoa. I wanna know.
เอ้ย กระโดดไม่ติดผมว่าไม่ใช่เลย
I wanna know what is to
พี่พี่ของแท้ นะ
tell you I like you all the time.
เก้าบาทนะ
I wanna know what is to.
ผมจะเปลี่ยนด่านในไม่ช้า
I wanna know what is to tell you I like you all the time.
ผมเริ่มหมดแล้วละ กับด่าน บ้านี่
Whoa, whoa.
โดดลง
I wanna know how it feels.
เฮ้ยขึ้นขึ้น เออ อ่ะห้ามกดรัวๆนะกี้ ทำไมมันไม่ติดให้ผม
I wanna know what is to.
อ่ะ
I wanna know what is to tell you I like you all the time.
โคตรกวนเลย
Whoa, whoa.
ด่านบ้าบอเนี่ยโคตรยาก เลย
I wanna know.
โอ้ย ผ่านมาไหน
I wanna know what is to tell you I like you all the time.
ไป ไม่ไลค์เลย ไม่ชอบ
Whoa, whoa. I wanna know.
ฮ่า
I wanna know what. I wanna know what is to tell you.
โอ้สูงเกินก็ไม่ดี
I wanna know what is to tell you I like you all the time.
ทางนั้นก็ไปยากเหลือ เกิน ผมไม่รู้ผมจะทำไงละ อ่ะ
Whoa, whoa. I wanna know how it feels to.
ฮะ คืออะไรอ่ะ
I wanna know what is to tell you. I wanna know what.
ผมคิดว่าผมเป็นด่านนี้ไหม
I wanna know what is to tell you I like you all the time.
ผมใครไป หักคอเขาที่โรงเรียน
Whoa, whoa. I wanna know.
ทำใจแล้วไปต่อ เอ๊ะ มันต้องแบบมีการทดลอง มันเล่นไม่ได้อยู่แล้ว ไอ้แค่นี้ก็เลือกด่านบ้าได้มา น่ารักอะไรอ่ะ ไม่น่ารักเลย คนเรามานะผมเป็นเขาเอ้ย อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ค่อยยากเลยเนี่ย แต่มันร้อนนะเนี่ย อะไรอ่ะ โอ้โห งานอะไรให้ผมเล่นเนี่ย ที่ผมโดนเพื่อนทรมานอ่ะเพื่อนที่โรงเรียนทรมานผมอ่ะ อ่ะผม อยู่ไหนเนี่ย งานอะไรให้ผมเล่น แค้นเขา กดงี้ โอเคโอ้โอ้โหอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ่ะเอาผมไม่ชอบทางเปลี่ยนอย่างนี้ อ่ะไปแป๊บนึงนะขอตั้งตัวก่อนงงอ่ะ ขึ้น โดดลงลงลงได้อ่ะงั้นขึ้นมาบินเปลี่ยนอะไรมูนเหรออ่ะ ไม่น่าไม่น่ารักเลย นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงใช่ไหม อะไรอ่ะน่ารักอ่ะเอ้ยไม่น่ารัก แถมหน้าเศร้านะตอน เราไม่อ่านน่ารักก็ได้แต่ด่านยากไปหน่อยอ่ะ เอ้ยอะไรอ่ะอะไรอะไร save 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 ต้องสังหรณ์ไม่ดีเครื่องบินคือผมยังไงคือยังไงโอ้โห ผมผ่านได้จริงใช่ไหม เดี๋ยวผ่านไง ผมต้องขึ้นลงแล้วคือบล็อกโคตรแคบ อะไรอ่ะ พี่ใครเล่นเนี่ย โอ้ยผมผ่านมาได้จริงนะแต่ผมมันมันบล็อกมันเล็กไปไหมอ่ะ ผมไม่รู้ผมผ่านไงเลยเนี่ยผมผ่านได้ไงเนี่ย ผมผ่านได้นี่ผมเท่มากเลยนะ เฮ้ย ค้างไม่ได้อะ ตรงนี้ยากอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่แล้วโอ้ ผมได้ไปไม่ถึง สิ่งเยอะ มันยากไป มันจะลงยังไงอ่ะ เอ๊ะ อืม ว้าย นี่ตรงนี้ไม่หลับ ลงได้ไหม ลงนี้ก็หลับ ขึ้นก็ไม่ได้ เอ๊ะ ขึ้นลงไงอ่ะ ผมโดนแกล้งอ่ะ เขาทรมานผมอ่ะ ผมไม่เล่นแล้วนะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยโอ้ อ่ะ ผมว่ามันแปลกๆแหละ เอ๊ะ ไป
I wanna know what it is to tell you.
ผมไม่เห็นตอนนั้นผมว่าผมโหดละ
I wanna know what it is to tell you I like you all the time.
มาได้ไง ทำไมผมกดมันชอบกระโดดไม่ ติด
I wanna know what it is to tell you I like you.
อ่ะอืม
I wanna know what it is to tell you I like you all the time.
เอ๊ะทำไมมันกระโดดไปไกลจัง อ่ะ
I wanna know what it is to tell you I like you all the time.
โดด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 
Oh, oh.
ไปตามล่าเพื่อนที่โรงเรียนเขาด่าน บ้านที่ผมเรียนกันมาดู
I wanna know what it is to I wanna know what it is to tell you I like you all the time.
เราจะดู ลิขสิทธิ์ไหม โอ้ยแล้วคือเขาให้ดีไหมเนี่ย
Oh, I wanna know.
ใครอยากเล่นก็เอาไปแล้วกัน ไอ ดี
I wanna know what.
ด่านบ้า บอเนี่ย ไปเป็นด่านไม่เล่นโอเคตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่ในด่านที่ผมทำคลิปแล้ว ประมาณด่านเนี่ยประมาณนี้แหละ โอเค ภารกิจของผมคือการเก็บเหรียญทั้งหมดสามดาว แม้ผมจะเคยเก็บแล้วก็ตาม และผมจะฆ่าเพื่อนตัวเองตอนนี้ เขาทำอะไรเขากำลังแกผมอะ ด่านบ้าเลยผมเล่นก็ไม่รู้เขาผมแค้นมากเลย น่ารักบ้าเนี่ยโคตรยากเลย อ่ะได้เหรียญสองละ ไอ้ตรงนี้คืออะไร ถึงวะครั้งนี้ตอนแรกไม่ถึง อ่า ไปเล่นแต่เหรียญแรกใหม่โอ้ <laughs> โอเค ด่านนี้เดส ไม่รู้บอกไปยังแต่ลืมละลืมง่ายอยู่ อือฮึ
Geometry Dash.
เอาจริงเลย
Geometry Dash.
โอ้ อืม ผมไปสอนวิธีเก็บเหรียญสามด้วยเหรียญสามเก็บตอนแรกผมก็ไม่รู้ มันจะต้องมีบางคนที่มันไม่รู้วิธีการเก็บเหรียญสามสุดท้ายที่บัตรนั่น เพราะผมต้องไปถึงเพื่อสอน เอ๊ะจะโดนลิขสิทธิ์ป่าวะ เอ๊ะทำไมกดกระโดดมันก็กระโดดไม่ติดจังหวะของแท้ทำไม ของไม่แท้มัน ของแท้นี่แม่งกระโดดติดโคตรบ่อยเลยทำไมของแท้กระโดดไม่ติด กดคืนเงินเลย อ่ะเหรียญแรก
Geometry Dash.
เหรียญสอง อ่าฮ่าฮ่า ไอ้ฟูเวอร์ชันนะเว้ยทำไมตรงนั้นมันกระโดดไม่ถึงอ่ะเป็นตรงนั้นตลอดเลยเป็นอะไรกันตรงนั้น ไม่ชอบ โอ้โหอะไรจะไม่หมด อ่ะรอบนี้ผ่านชัวร์ ผ่านห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
Geometry Dash.
ทำไมทีนี้ไม่กระโดด กวาก งานก็เพียบ
Geometry Dash.
อันนี้คือมือลั่น <laughs> คลิปมันก็จะยี่สิบนาทีแล้ว โอ้ย ดูทุกอย่างไม่ได้นะ
Geometry Dash.
งูฮ่าฮะ ในสุดก็ถึง เฮ้ย กระโดดไม่ติดเกมเว้ย เหรอ จะไปกดคืนกันแล้วนะ เริ่มร้อนละ หนึ่งในความยากลำบากความทรมาน แกต้องทำแบบนี้ ยอมไม่ได้ เหรียญสองมันก็ไม่ได้ว่าเก็บง่าย เอ๊ะเหรียญแรกเก็บมายังวะ อ้า เอาดิเอาดิเอาดิ มาเหรียญแรกเก็บละ ด่านบ้าเลยโคตรปานกลางเลย ตายมันกระโดดไม่ติดตลอดเลยไม่แต่กระโดดไม่ติดเนี่ยเป็นอะไร เฮ้ย เอ๊ะ มาละ ต้องเก็บเหรียญสามจะสอนเก็บเหรียญสาม มูฮะฮะ
Geometry Dash.
อืมใกล้ละ อืมโอ๊ย ทำไมมันไม่ถึงวะ เริ่มมีขยะละ อืม
Geometry Dash.
อืมทำไมมันไม่ถึง ทุกคน นี่เอ้ยเริ่มเก็บเหรียญสามเก็บเหรียญสองช่างแม่ง เพราะยังไงเดี๋ยวก็ตายอยู่ดีเห็นไหม ก็ไม่เข้าใจไงตรงบ้านมันกระโดดไม่ถึง ให้เราแต่งใหม่หรือไง เหรียญแรกผ่านไป
Geometry Dash.
เหรียญสามไม่เก็บยากอย่างนั้นเลยเหรอ มันชอบมีอะไรแปลกๆอ่ะที่กระโดดไม่ถึง แล้วก็กระโดดไม่ติดจะเป็นอะไร ปล่อยนี้ <sighs> ไหนวะ
Geometry Dash.
ด่านปกตินะเว้ยไม่ใช่ด่านที่ใส่ไอดีมันไม่ผ่านวะ เอ้า โคตรกวน
Geometry Dash.
กูจะไม่เก็บเหรียญแล้วให้อีกรอบมึงนะเฮ้ย ร้อนแต่อะไรจะไม่หมด อุปสรรค งานมียังไม่ทำงานอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย มันจะไปไงอีกอยากรู้เหมือนกัน เล่นกี่รอบแล้วเนี่ย มึนหัวไปแล้ว อ่ะทีนี้ก็โดดตรงนี้มั่ง ทำไมมันกระโดดไม่ถึงวะ แม่งโคตรเชี่ย สามสิบรอบแล้วมั้ง เอาลืมเก็บเหรียญอีกไอ้ อืม ยังไงก็ไม่ชนะ เหนื่อย อืม แป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาโอเคกลับมาละ รอบนี้จะผ่านนะ
Geometry Dash.
โอ้แย่ว่ะ มันเป็นอะไรกับกระโดดไม่ติด โอ้ยสิบตาออกแล้ว พอแค่นี้แหละเหนื่อย
Geometry Dash.
แล้วผมถึงตรงนั้นผมก็นับว่าตึงแล้วอะ แม่งหัวเหรียญสองแม่งดิ อย่างนี้อีกแล้ว เออจะถึง โอ้กระโดดทำไม ก็เหนื่อย
Geometry Dash.
มา เนี่ยเขาจะเก็บเหรียญก็ไม่ถึงอ่ะ ก็ตายไว้ตรงบ้านปัญญาอ่อนนั้นอีก เอ้า อะไรกระโดดไม่ติดอยู่แล้ว ถ่ายคลิปเล่นทีไรไม่เคยชนะตั้งแต่เดทเร็วแล้ว ที่ไม่ถ่ายนะ ผ่านทุกรอบ กระโดดทำไม ไอ้อิ่มบ้า นี่กดนะเมื่อกี้กระโดดอีกนะไอเนี่ยทีนี้กระโดดไม่ติดทีกดแล้วมันกระโดดไม่ติด เหนื่อยวะ อืม รอบสุดท้ายละท้อละ เหนื่อยใจ โอ้ย รอบสุดท้ายจริงๆละ ไปจบแค่นี้ อืม อีกรอบไหม ไม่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 ไว้ อี พี สอง ในคลิปหน้าเถอะตอนนี้ก็เหนื่อยใจแล้วจะเล่นไง แล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ ก็ไม่รู้นะว่าคลิปนี้ผมทำให้ทุกคนสนุกไหมแต่มันมีคำหยาบนิดนึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยช่อง turkeyแอนนะ อืม บ๊ายบายเซยนาระ อือฮึ เวลา อี พี สองมีอีกแน่นอนร้อนกว่านี้อีกแต่ อี พี นี้อาจจะมีคำหยาบนิดนึงเนื่องจาก งานก็เยอะหงุดหงิด